สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรือตกปลาท่องเที่ยว by ซาโต้ครับผม วันนี้เราก็ออกมาหากุเลากลางอ่าวกับทีมงานเชี่ยวหลานครับผมทางเดินทางบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม ใช้เวลาการเดินทางประมาณ 45 นาทีก่อนจะถึงหมายครับผม เราออกจากอ่าวชัยยาวิ่งตรงไปตรงกลางอ่าวครับผม เพื่อไปหากุเลาตามเป้าหมายของทีมงานครับผม ระหว่างทางเราก็พบกับเรือประมงที่เขาทำการประมงลากแขกครับผม แล้วก็ไปเข้าหมายกันเลยครับผม ไหลเข้าหมายแรกก็ปลากินเลยครับผม หมายแรกเราไปดูกันว่าเป็นปลาอะไรครับผม มันเป็นปลากุเลาเลยครับ ปลากุเลานี่มันจะเป็นปลาที่กินโหดมากครับผม เวลามันกินมันกินเป็นฝูงนี่เดือดเลยครับผม หัวท้ายเรือนี่กินหมดครับ วันนี้เราก็มากับทีมงานแค่3คนครับผม นี่มาดูหัวเรือ หัวเรือก็กินอีกแล้วครับ นี่เป็นพี่ตีครับผม พี่ตีก็กินอีก มาดูกันว่าเป็นปลาอะไรครับผม ยังเป็นกุเลาเหมือนเดิมครับผม กุเลาสัญชาตญาณมันคือมันจะแบบอยู่รวมฝูงเวลากินก็กินแบบโหด โหดมากครับผมอ๋อและอีกอย่างเวลามันเห็นสวิงไม่ได้มันจะหันหัวออกอย่างเร็วครับผม เราก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดมาอีกตัวเลยครับผม นี่เป็นพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตก็กิน หัวเรือพี่ตีกินอีกแล้วครับผม มันกินทั้งวันครับผม กุเลามันกินไปเรื่อยๆ มาดูกันว่าตัวนี้จะเป็นปลาอะไรของพี่ตีครับผมชุดอุปกรณ์ที่เราเล่นก็คือเป็น SLJ หมดเลยครับผม เพราะน้ำมันไม่ลึกครับผม อ๋อ ตัวนี้เป็นอังเกย น้ำมันไม่เกินประมาณ 10 เมตรนะครับ แล้วก็เราใช้การเคาะ นี่ก็กินอีกแล้วครับผม กลางเรือกินอีกแล้ว ตัวนี้รู้สึกว่าจะเกี่ยวหางมาครับผม เพราะปลามันฝูงใหญ่ พอเหยื่อโรยปุ๊บมันก็โฉบโฉบก็ติดหาง โอ้พี่ตีหัวเรือกินอีกแล้วครับผม เวลาไหลเรือเข้ากองปุ๊บ ถ้ามันไม้ไหนกินก็คือกินทั้งลำเลยครับผม กุเลากลางอ่าว มันก็จะกินประมาณนี้ครับ เก็บมาได้กี่ตัวครับผม ของพี่ตีก็หลุดไปอีก นี่มาหัวเรือตัดมาที่พี่ตีก็กินอีกแล้วครับผม เป็นอังเกยครับผม ซากตรงนี้มันจะเป็นซากเรือจม เป็นเรือจมนานแล้วครับผม มันเป็นซากเรือแตกครับผม แล้วก็จม เก็บเราก็เก็บเรื่อยๆ แล้วก็นี่เราก็กลับก่อนเลยครับผม ตกแค่ครึ่งวันครับผม แล้วก็เดินทางกลับ เพราะว่าทีมงานเขาบอกพอแล้วตกแค่นี้พอครับผม พักผ่อน เป็นทริปตกปลาพักผ่อนครับผม เราไม่เน้นปลา เราเน้นพักผ่อนครับผม ระหว่างเดินทางกลับก็บรรยากาศประมาณนี้ครับผม เก็บอุปกรณ์ไปเรื่อยๆ เดินทางกลับไปเรื่อยๆ ประมาณ 45 นาที นี่เราก็เจอพี่ใหญ่อีกลำหนึ่งเป็นเรือก๊าซครับผม วิ่ง เราก็วิ่งผ่านร่องน้ำมันเข้าบ้านครับผม เดินทางไปเรื่อยๆ วันที่เราออกมาคลื่นลมสบายครับผม ขี่เรื่อยๆ ส่วนใครที่อยากตกปลาอยากท่องเที่ยวแบบนี้ ผมสามารถพาไปท่องเที่ยวตกปลาได้ครับผม อยากเจอกุเลาอยากเจองานเคาะปลาอังเกย ติดต่อได้เลยครับผม นี่ก็เราวิ่งผ่านชาวประมงลากแขกอีกแล้วครับผม ก็เราเดินทางเข้าปากล่องไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวตอนท้ายเราก็มาดูว่าปลาที่เราได้ก็จะเป็นประมาณไหนครับผม ถึงท่าเราก็เทียบเรือครับผมนำปลาขึ้นมาชมกันครับผมว่าปลามันจะประมาณไหนครับ ปลามันก็ประมาณนี้ครับผม ใครอยากตกปลากุเลาหรือตกปลาอังเกย หรืออินทรีติดต่อผมมาได้นะครับผม ด้วยเบอร์ 094-8803355 หรือซาโต้หรือไตซาโต้ก็ได้ครับผม ขอบคุณครับ